สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการใช้เขียนโค้ด Android นะครับ ให้สามารถซูม Auto Focus นะครับ โดยไม่ต้องกดโฟกัสเป็นการ Auto Focus นะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างนะครับของที่รันออกมานะครับ เพราะว่าเรารันในคอมพิวเตอร์มันต้องรันในเครื่อง Android ที่มีกล้องนะครับ ถึงจะสามารถรันได้นะครับ จะเป็นดังภาพนะครับ คือมันจะซูมอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราขยับกล้องนะครับ ถ้าเข้าไปใกล้ๆมันก็จะปรับขนาดซูมแบบใกล้ๆให้นะครับ ออกมา มันก็จะซูมให้นะครับ มันจะเป็นการปรับขนาดเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของของโค้ด ส่วนของโค้ดโปรแกรมนะครับ ครับ ตอนแรกนะครับ เราก็ต้องประกาศตัวแปรนะครับสำหรับโค้ดเซนเซอร์ก่อนนะครับ จะเป็นการประกาศโค้ดสำหรับเซนเซอร์กับเซนเซอร์ เมเจอร์เมเจอร์นะครับ เป็นคลาสที่เอาไว้ควบคุมการอ่านค่าของแค accelerometer นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวแปรสำหรับเก็บค่า accelerometer นะครับ แต่ละแกน x y z นะครับ เอาไว้เป็นค่าเปรียบเทียบว่ามีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปจากเดิมเท่าไหร่นะครับ ครับ แล้วต่อมานะครับจะเป็นการกำหนดค่าให้กับตัวแปร m sensor manager นะครับ และ m accelerometer นะครับ เพื่อให้โปรแกรมสามารถใช้งานอ่านค่าจาก accelerometer ได้นะครับ ว่าต่อไปนะครับเราก็ต้องมากำหนด listener นะครับสำหรับอ่านค่าจาก accelerometer นะครับ โดยให้ listener นะครับไปที่ implement นะครับ ไว้ว่านะครับ sensor event listener นะครับ ดังโค้ดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ ให้เราให้เรายกเลิก listener นะครับสำหรับอ่านค่า accelerometer นะครับ โดยจะให้ยกเลิก listener ที่ทำการ implement ไว้นะครับ ครับผมต่อมาก็เป็นฟังก์ชันของ listener นะครับ ของ accelerometer นะครับ เมื่อมีค่าที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้ จะทำงานเมื่อผู้ใช้ขยับตัวเครื่องนะครับ โดยที่จะกำหนดฟังก์ชันนี้สามารถอ่านค่า accelerometer ได้นะครับ ก็จะคือเวลาเราขยับภาพเข้าไปใกล้ มันก็จะซูมแบบใกล้ๆให้นะครับ เมื่อขยับออกมามันก็จะออโต้ให้นะครับ เนี่ยครับ สังเกตได้จากภาพนะครับที่เราเปิดให้ดูเนี่ยนะครับ เมื่อขยับเข้าไปมันก็จะซูมให้นะครับ ภาพมันจะชัดขึ้นให้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นส่วนของโค้ดนะครับ เป็นฟังก์ชัน listener นะครับ ของ accelerometer นะครับ เมื่อมีความแม่นยำเปลี่ยนนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้จะไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ แต่ประกาศไว้ให้ฟังเฉยๆนะครับ เป็นการประกาศไว้ไม่ได้ใช้อะไรนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันของ listener ของ accelerometer นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนค่านะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เป็นการใช้ if นะครับ เช็คว่าค่าแกน x y z มีการเปลี่ยนแปลงไปมากกว่า ศูนย์จุดสอง หรือไม่นะครับ ถ้ามากกว่าจะทำให้ทำการปรับโฟกัสใหม่นะครับ โดยที่ค่า ศูนย์จุดสอง สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้ากำหนดค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง นะครับ เวลาขยับนิดหน่อย ก็จะทำให้การโฟกัสใหม่ ถ้ากำหนดมากกว่า ศูนย์จุดสอง ก็ต้องขยับตัวเครื่องมากหน่อยนะครับ ถึงจะโฟกัสใหม่ได้นะครับ จากนั้นก็จะทำการอัปอัปเดตเก็บค่าแกน x y z ล่าสุดไว้ในตัวแปรทั้ง สาม นะครับ และสุดท้ายนะครับ เป็นฟังก์ชัน callback นะครับของ Auto Focus ที่เคยอธิบายในผ่านมาแล้วนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นการเขียนโปรแกรมนะครับให้กล้อง Camera Auto Focus นะครับ โฟกัสเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกำหนดค่าอะไรครับ แค่กำหนดมันก็จะโฟกัสให้นะครับ แต่ว่าผมรันในโปรแกรมนะครับ มันไม่มีกล้องนะครับ มันทำให้เราอ่ามันมันรันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องรันผ่านเครื่อง Android นะครับ ที่มีกล้องนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอนำจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ